ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ยับเลย
เอามาตีกันได้แล้วเหรอ
ตีได้แล้ว
เฮ้ยบอสตรงนี้10 คนพอดีอะถ้ารวมผมอะ
เอาใช่เหรอเราเก้าเหรอตอนแรก
อ้าวเราเก้าตอนแรก
เออมาครบพอดีมาไม่ต้องออกไม่ต้องออก
อะไรนะ
มาครบพอดี
เอ้ย
มาดิ
มียาปะกูไม่มียาเลย
ซื้อลุงซื้อได้ซื้อได้
ไม่มีตังค์มีอยู่56
มาลุงแบงผมไหมเดี๋ยวผมไป
ลุงเปล่าอะไรลุงเปล่าอะไร
กระเป๋า426
ผมนับผิดตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
อันนี้คือที่เรามานี่คือเราเพถูกไหม
ไม้มันเยอะครับลุงไม้มันบวก2
ไม้มันเยอะไม้มันเยอะ
เป็นเน็ต
เยอะ
อ๋อเพิ่งมา
แต่มันแทงแรง
เบิร์ดดีๆนะเดี๋ยวเบิร์ดดีๆ
มันได้แค่10 อันเองเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ลุงเต็มตัว10 อัน
ไม้แบกไปเลยนะไม้แบกไปเลยเล่นตามฟรีสไตล์
ผมไม่ได้เล่นรอบเมื่อกี้โดนไม้เพื่อน
เอออะไรอย่าเล่นชนกับเพื่อนก็พอ
10 คนพอดีนะตรงนี้10 คนพอดี
ไม้หนึ่งผมชี้หลัง
ไม่มี AED ชุบทำไงวะ
มันชุบไม่ได้ไงลุง
ไปพักผ่อนแล้ว
บอสเราจะเบิกรถอยู่เหรอบอสเอาเบิกไปแม่งก็โดนบัมเหมือนเดิม เบิกไปแม่งก็โดนบัมเหมือนเดิม
มารถผมว่างลุงมารถผม
ไม่งั้นก็ชนตรงนี้ก็ได้มาชนตรงนี้ดีกว่ามาไม่ต้องเบิกก็ได้รถมาชน
มันไม่ต้องเบิกไม่ต้องเบิกไม่ต้องเบิก
มันชนเอ้ยมันชน
2 4 6 8 10โอเค10 คน
วิ่งลำนึงก็หาทางชนะไม่ได้
ไอตัวพูดเยอะๆกว่าเพื่อนอ่ะไอเหี้ยโดนส้นตีนกูแม่งโคตรงอมไอเหี้ยตอนนั้นอ่ะคุย
<laughs>
ขอโทษขอโทษขอโทษครับพี่ขอโทษครับอ่ะแต่ก่อนอ่ะไอเหี้ย
เน้นใครไม่เน้นผมอีก
ไม่บอสคนนั้นมันรู้ๆกันอยู่บอส
เออมันอย่างนั้นแหละไอเหี้ยพวกเหี้ยน่ะ
ไหนอ่ะเออเว้ยตามมาวะไอ้เหี้ย
ไอแทนคุณทำไมมันโดนแต่กูว่าตอนแรกอะ
<laughs> ไม่รู้พี่
ฮัลโหลครับไม่มีตังค์พาวเหรอครับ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  ฮัลโหลครับ ไม่มีตังค์พาวรถแล้วครับเหรอครับ ไอ้เหี้ยคนชื่อเจ้าไว้อยู่บ้านไอ้เหี้ยตัวฟาร์มอะตัวฟาร์มในแก๊งมึงอะ
เลิกพูดลงมาได้ปะ
มา
กลัวดานูนุกลัว
เลิกพูดลงมาได้ปะ
ไม่ลงหรอกมาดึง มาดึงที มาดึงที
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
มาดึงที
หรอ
สตินะมึงมีสตินะมึงไม่ต้องตามคำบัฟนะกูบอกว่าให้เล่น2-1นะมึงฟังนะ2-1นะ
ไม้มีดจับไม้ไปแล้วไม้ไม่ก็ไปหาเล่นกับมีดอ่ะ
มึงแค่ลุมเบิร์ดเว้ยมึงไม่ต้องไปแบบไปลุมเซิร์งมันหลายๆตัวเว้ยมึงค่อยๆตั้งสติ
เราไหวมาเราทำได้มาเด้เราไหว
มึงฟังกูแล้วมึงทำตามเว้ยมึงค่อยๆเล่น
ฟังลุงฟังลุงฟังลุงไป
มามึงเดินดีๆแล้วให้ไม้เปิด
เอาไปรับซ้ายไป
เนี่ยมาเดินเข้าเลย ลุม2-1ลุมเยอะอย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะอย่าแยกเล่นคนเดียวอย่าแยกเล่นคนเดียวตาย อย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อย่าแยกเล่นเจเอสกลับมา
ตายอีกตายอีกตายอีก
ไปเล่นตรงกลางเพื่อนเล่นตรงกลาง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 
มึงต่อตรงกลางมึงกืนแล้ว
พอฟิวออกออกฟังกูฟังกู
อยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิตัวนั้นดิเอาตัวนั้นไอ้บอกแดงดิจะตาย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 
ออกด้วยครับออกด้วย
โดนดิโดนดิโดนดิสัตว์
ออกด้วยครับ
ออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วครับ
ออกด้วยครับ ไม่งั้นจะจับนะห้ามไปตีต่อนะ
ครับผม ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ครับออกแล้วครับออกแล้ว
อย่าเพิ่งปิดเคอร์ฟิวดิใครปิดอ่ะ
อุ้มเพื่อนมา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  อุ้มเพื่อนมาอุ้มเพื่อนมา โตจะคืนอยู่แล้วเมื่อกี้จะคืนอยู่แล้ว อะไรตีทำไมตีทำไมตีทำไม
โหนิดเดียว
จะคืนอยู่แล้วเมื่อกี้ เราชนะป่ะเราจะชนะป่ะเมื่อกี้นะ
ยืนเต็มครับยืนเต็ม
เออ เนี่ยเหลือโคตรเยอะไอ้เหี้ย
โอ้เมื่อกี้ผมเก็บไปสอง
เออ
ลุงโคตรเอาอ่ะ
เนี่ยพอ timing เราตำรวจมา
ใช่ใช่มีอะไรพี่
เสียงลงมัน
ไหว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 
เออได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่
เมื่อกี้ผมเกือบเมย์ตำรวจแล้ว
ยินเลยวะอยู่เตียงเนี่ย
สามอ่ะบอส
สงสัยอยากโดนมิดแกน
เฮ้ยไอ้แก๊ปเงียบๆดิไอ้หมอแก๊ปอ่ะ
จะตบหมวกหลุดเลย
ครับ
โอ้ครับขอซื้อลอตเตอรี่หน่อยดิครับ
เอ้านี่ต้องซื้อลูกโฟกแล้วล่ะ
ซื้ออะไรนะครับซื้อลุงโฟกคืออะไรนะครับ
ซื้อตรงลุงโฟกอะครับ
ทำไมอะครับ
จะถามจี้สิครับโอ้เราตีกันอยู่มาคุยอะไรเนี่ย
โอ้สงสัยบทให้มาแค่นี้เนาะ
พอไม่อยู่ครับวันนี้
เอ้ยไม่ใช่คุณหมอ
ต้องขับรถไปไกลว่ะไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจมา
เออมันชาร์จเร็วเกินอ่ะบอส
ตำรวจเข้าไวมากครับ
แต่เมื่อกี้เราเยอะกว่าเขาปะตอนตำรวจมา
เมื่อกี้มันจะหมดแล้วเมื่อกี้
สวยเฮ้ย burst ได้อยู่ burst ได้อยู่ damage มัน10ก็จริงแต่เวลา burst 2อะเพมันขึ้นน้อยอันนี้มัน buff คอวยได้ไหม
พวย
ใช่คอวย
ผมก็ไม่ชัวร์
ไอ้ที่บอยพูดมันพูดได้ปะ
เออคอวย
ถามหมอถามตำรวจ
เอ้ยเดี๋ยวผมถามเลยฮะ
เป็นแบบ
หมอครับ
มีแบบครับ
คือที่เนี่ยมันสามารถ buff คอวยได้ไหมครับ
คาดว่าน่าจะไม่นะถ้าเอา safe safe ไว้ก่อนคิดว่าไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับโอเค
safe safe ไปก่อนก็ได้ค่ะ safe safe ไปก่อน
ได้ครับได้ครับ
ว่าต่อพี่ว่าต่อ
มึงก็เดิน burst กันคู่ไปเรื่อยๆอ่ะพยายาม save เลือดตัวเองเยอะๆอย่าแทรกไม้โง่ๆแค่นั้นเองมึงอยู่เลยมึงเล่นแบบนี้มึงอยู่เลยเมื่อกี้มึงเหลือตั้ง5-6 คนมันเหลือคนเดียว
เราอยู่ไอ้เหี้ยเราเก่งอยู่แล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ของอ่ะมันไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวถ้ากลับมาฟาร์มจริงจังอ่ะมึงตามมันทันทุกตัวขอแค่ใจอย่าแผ่วเว้ยมึงสู้อย่างเดียวเลยไหวอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าตอน burst อ่ะกดเพนแล้วแทงไปเรื่อยๆตัวมันจะไม่นั่งเราสามารถแบบปั๊มเลือดได้ชิวๆเลย กี่คนละ1 2 5 6 7 8 9 10 10คนละมา ต้องขับรถเว้ยเดี๋ยวขึ้นรถไป
เดี๋ยวผมเปิดให้
ไม่งั้นตำรวจเข้าชาร์จเลยพี่มันเขตโรงพยาบาล
มาพี่มา
ว่าผมซ้อมมั้ย
ทำเลยทำเลย ผมรู้จะเจอชาติไหน อวัยวะเพศจะปรับส้ม
ลุงไปไหนละ
เต็ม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 
รถว่างไหมครับรถว่างไหม
ว่างพี่มา
มันโดนใบไปยังวะคนนั้นอะยังไม่โดนหรอวะ
ไป
ขับเองนะครับ มาขึ้นมา
พูดกับประชาชนแบบนี้มึงคุย
อะไรวะ
ขึ้นมาขึ้นมา ตำรวจด่ากันเหรอ
ไม่รู้อะไรพูดกับประชาชน
น่าจะกับประชาชนครับ
ไม้เรากี่คน3คนปะ
ผมเบื่อไม่มีอาวุธ
เออมันอยู่ไหนวะพี่เราแล้ว
หน้าแลนเขียวเลยหน้าแลนเขียวเลย
เสิร์ฟถึงที่ครับ ไอ้หลุดนี่ไม่ใช่ไอ้จูใช่ไหมลุง
ไม่ไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้ แม่งเลือนชิบหายกูถามแล้วนะว่ามึงพูดว่าอะไรนะ มันก็ยังเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรเหี้ยโจเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่มันเหมือนไม่ได้อ่านกฎมาเล่นเหรอบอส
กูก็สาแบบว่าจะให้โอกาสมันหน่อยว่า เป็นไรอะไรยังไง
ส่งมั่นใจด้วยอะ
อยู่ข้างหน้าบอสอยู่ข้างหน้านะ
ชนเลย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 
ชนเลยพี่ชนเลยชนเลยมาชนเลยชนเลยชนเลย เอาเลย
ฟังลุงนะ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 
ฟังลุงโฟกไปหลังนะฟังลุงโฟกไปหลังนะ
รถเขียวประตูเปิดอะรถเขียวประตูเปิดรถเขียวประตูเปิด
รถเขียวประตูเปิดรถ
เขียวประตูเปิดรถเขียวประตูเปิดรถเขียวประตูเปิดรถเขียวประตูเปิด
ล้างล้างล้าง
ไปเอาจะพังแล้ว เจ็บอยู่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 
รถเขียวมึงได้แค่รถเขียวมึงได้ เฮ้ยนี่รถชมพู
หลังบอสรถชมพู10คนขึ้น
รถชมพูจะแตก
ธนาคารนะเพื่อน
พี่รถผมจะพังพี่รถผมจะพังพี่รถ
จะพังเตรียมลงนะลงลงเตรียมสั่งลงเลยเตรียมสั่งลงเลยลง
ลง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 
เอาไปเลยเอาไปเลยลงเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
แยกพี่สี่แยกสี่แยก
แล้วลุมเลย
เบิร์ดมัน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 รับหน้าหน่อยไม้รับหน้าเลยไม้รับหน้ารอไม้รับหน้ารอ
มารับหน้ามารับหน้ามารับหน้า
ซ้ายมึงขึ้นซ้ายมามึงขึ้นขวาไปแล้ว
ตาย
สวยเดินขึ้นไปเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
เล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อน
พยายามเล่นกับเพื่อนมึงเกาะกับเพื่อนไว้มึงเกาะกับเพื่อน
เพื่อนตายเพื่อนตาย
อย่าดวนอย่านึ่งนึ่งอย่านึ่งนึ่ง
แบกแบกไปแบกแบกไป ตายตายสวยสวยตาย
สวยสวย2-1ไว้2-1กู2-1กู มา ตาย
เพื่อนตาย
รอเพื่อน
มาเราเยอะเราเยอะ
ตาย มาลุมเบิร์ดดีๆลุมเบิร์ดดีๆสวยเหลือ
ตัวเกาะเลยไอ้เฮียไอ้เฮียได้ตัวเกาะเลยสัตว์มาดิมาดิมาดิ
อะไร
มาลุมเบิร์ดกูลุมเบิร์ดกูมาลุมเบิร์ดกูมึงอย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะเดี๋ยวมันเสียเปรียบ
มาเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนได้ ลุงโฟมาลุงโฟมาลุงโฟมา
เออลุมเบิร์ดสวยเฮียอะไรมีเฮียอะไรสัตว์มา
เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรฮะไอสัตว์ไอเฮียนี่เป็นเฮียอะไรเฮ้ยไอจอ
ดีๆมึงแค่ลุม
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
เอาโดนถีบตาย
แค่ลุมเบิร์ดแค่ลุมเบิร์ดแค่ลุมเบิร์ดไม่เป็นไรแค่ลุมเบิร์ดลุมเบิร์ดไปเลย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  บูทเพื่อน หน้าหลังดิมเข้าหน้าหลังสวย
โอ้โห
อุ้มกูดิอุ้มกูดิอุ้มกูดิกูอยากปั๊มมันกูอยากปั๊มมัน กูอยากปั๊มมันกูอยากปั๊มมัน
เพื่อนออกมาดิเอาเพื่อนออกมาอีกคนนึงดิไปขึ้นรถ
ไปลุงเพื่อนออกเพื่อนออก
เห็นไหมกูสักตัวเลย
ออกแล้วครับออกแล้วครับ เอ้า ผมอุ้มเพื่อนออกแล้วครับคุณตำรวจไม่เตือนกันหรอ เกี่ยวอะไรอะครับเนี่ย
เคผมให้ครั้งเดียว
ผมออกแล้วครับ
โอเคครับออกเลยครับออก เมื่อกี้ผมปรับ whisper ครับโทษทีครับ ผมปรับ whisper แล้ว
โจมาโอเคได้ได้ได้
ออกเลยครับออกเลยครับ
เห็น สภาพมันยังโดนลำอยู่เลยบอกเดิมพันเดิมพันคุยอะไรเฮียตัวน้ำมันกูเห็นกูโดนกูลำโง่ๆตายเฉยเลยไอ้เฮีย เหลือ ไหวกูปะไหวกูปะไหวกูปะไอ้เหี้ยเก็บกดเนี่ยพูดได้แค่เนี้ย นายพูดได้แค่เนี้ย นาย คือตอนแรกอะมันท้าผมเดิมพันนะเว้ย มันท้าผมเดิมพัน ผมก็บอกไปว่าเดิมพันอะไรแล้วมันก็โดนปรับไปมั้งหรือว่าโดนเตือนอะไรสักอย่างนี่แหละมันบ้าเดิมพันเป็นคุยอะไรของมันก็ไม่รู้ เดิมเอาเดิมพันอย่างเดียว มันเอาเดิมพันอย่างเดียวเลยไม่รู้แกเป็นไรของแก ตั้งแต่แก รู้วิธีเดิมพันอะไรเนี่ยแกเอาอย่างเดียวเลย แกจะเดิมพันอย่างเดียวเลย
ครับช่วยหน่อย
ว่าไงนะลูก 15,422
เก็บไปกินได้ไหมมายุ
ใช่เอาไว้
มันมีก๋วยเตี๋ยวขายได้หรอเนี่ย
รถหมดเลย
ไปทำธุรกิจมาเขาก็เลยให้มาทำมาลูกแต่ว่าขายแล้วก็ต้องคืนให้ประเทศอ่ะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่แค่นั้นแล้วล่ะ
ก็คือ ก็คือ
บะหมี่จัมบ้ากับบะหมี่
ป้าได้
ต่างกันตรงที่
ป้าไม่ได้อะไรหรอกป้ามาขายเฉย
มีจัมบ้ากับจัมโบ้อ่ะ
ไม่ช่วย
ลูฟี่มึงอ่ะเรื่องลูฟี่มึงอ่ะ
โอ้โหโลกหนักเลย
อ๋อไม่เกี่ยวกับค่าสมองถูกไหม
อันนี้มีใคร
เอาสังคมมาดิโลก
ยังครับยัง
เอาก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ
สวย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 ทำดีทำดีทำดี แต่เมื่อกี้กูตายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเลือดเหลือ80เนี่ยกูตายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
พี่มีเงินให้
บอสเนี่ยมีไม้ปริศนาเขาเยอะ
ผมยังไม่ได้ขายไอ้กล่องอีโคเลยอะไม่มีเงินละ
เลขอะไร
เลข
ชิวจัดเลย
345พี่
ชิวจัดเลยอ่ะชิวจัดเลยอ่ะ
กี้ผมตีหัวเพื่อนไป
ไม่เป็นไรชิวๆคิดมากแล้วก็วินอยู่แล้ว
สุดท้ายแล้วก็วินอยู่แล้ว
ของเท่
ไอตัวที่พูดเยอะๆกว่าเพื่อนอ่ะมันจะเอาเดิมพันอย่างเดียวเลยนะเว้ยไอตัวไม้อ่ะมันพูดอย่างเดียวเลยเดิมพันอย่างเดียวเลยไม่รู้เป็นเฮียอะไร
มัน เฮียไม่อยากพูดอ่ะเฮีย
จะเอาไม่ตั้งแต่เล่นตั้งแต่เดิม
ไม่คือผมคันปากบอสผมคันปากตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ผมคันปากแต่ผมอยาก
โดนเหรอมันโดนมา
คันปากแต่ผมอยากพูด
โดนน้องเราเหรอ
มีบอสมี ผมคันปากจัดเลยจะพูดอะไรก็กลัวโดน
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ